อยู่แล้ว
หรือพี่มีความคิดเห็นว่าไงพี่มาคุยกับผมกันไหม
เดี๋ยวแบบ เล่นร้านอยู่วันนึงพี่เชือกเดี๋ยวไป อืม
ขอคุยก่อน ขอตัดสินใจแป๊บ อ่ะ ได้
คือไอ้มาวินกับไอ้เต้เนี่ยมันใครก็ได้เว้ยพี่ถ้าถามผมนะ
อ่าถูก
อืมมันใครก็ได้
แต่ถ้า แล้วมันก็จริงอะว่าใครก็ได้แล้วแล้วยังไงแล้วใครดีอะ
ก็ถ้าเอางี้ พี่พี่อยากได้ใครเต้กับมาวินเนี่ยเอาทีละเรื่องเอาเรื่องเรื่องฝีมือ
มันใครก็ได้อะ
ฝีมือใครก็ได้ไหม
ถ้าฝีมือนะถ้าพูดตรงๆนะฝีมือเต้แดกกว่าอยู่แล้วแน่นอน
แล้วแล้วเรื่องความ active อ่ะก็คือใครก็ได้ถูกป่ะ
อืมมันก็ใครก็ได้มันก็ขยันทั้ง
ก็เหลือแค่เรื่องเดียวเรื่องฝีมือถูกป่ะ
อืม
อืม
ถ้าเรื่องแบบ สื่อสารความคิด ให้หน้าที่ ไม่ใช่พี่ว่ามันก็เบียดพอๆกันวะ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาเรื่องนี้มาบอกว่ามันพอๆกันใช่ไหมชั่งน้ำหนักมันพอๆกันก็พี่ก็เอาเรื่องนี้เข้ามาก็คือ เรื่องต่อคิวก็คือไอ้มาวินเนี่ยมันก็คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะไอ้เต้มันออกไปเพราะด้วยเหตุผลมันไม่พร้อมแล้วมันเพิ่งกลับมาต่อก็แค่นี้เลยง่ายๆเพราะว่าไอ้เต้มันเข้าใจอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าพี่อยากได้ใคร
อืม
เอาง่ายๆทั้งสองคนเนี้ยมันเข้าใจอยู่แล้วเราเอาใครมาอยู่ยาวอ่ะ
อ่าถูกถูก
เพราะว่าเพราะว่าในวันที่สิบห้าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะได้กลับเข้ามาอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าใครจะอยู่ยาว
อ่า
เฮ้ยอย่ากดออก FiveM นะเพื่อนน้องมันบอก FiveM เน่า
โอเคเพื่อน
ไอ้เน่าแล้วบอกด้วย
FiveM เน่านะอย่ากดตีตมนะ
เชี่ยมาวินอยู่ไหมเนี่ย
ดูพี่มันก็อยู่เฮียเนี่ยแค่เรียกอ่ะ
เรียกมันมาดิเรียก
ของไอเชือกของไอเชือกนี่ใครมาแทนช่วยข่าวใช่ปะมันไป
ใช่ใช่เรียกเรียกกันมาแล้วก็ให้มันมาให้มันมาคุยกันดิ
ไปญี่ปุ่น
เรียกมันมาคุยกันทั้งคู่เลย
ต่อไม่หรอ
เฮ้ยมีใครไปสำรองตี้ผมได้ปะ เออมามา ไปลานกิจ นี่เลยไอ้จางมาขึ้นรถ
ติดซีเบ็กพี่เข้าไม่ได้เซิร์ฟเวอร์เน่า
โอเค
เซิร์ฟเวอร์ซีเบ็กเน่าไอ้มาวินเข้าไม่ได้
จบนี่จานรับจะไปแล้วอ่ะมีใครว่างไหม มาแทนตี้ผมหน่อย
พี่ว่างอยู่พี่กับก๊อตว่างอยู่ ไอ้รับไปพาเมียไปซับดินเนอร์เอาเนี่ย
มีเนี่ยมีทันเดอร์มีลิซ่ามีพี่ด้วย
จะบีบวิวเหรอ
อันนี้ขอ
เฮ้ยไอ้ผบทำไมตำรวจมีแค่สิบเองวะ
เอาที่พี่
เขาล้าจากไอ้นี่เพื่อนล้ามาหลายวัน
ไอ้เนยมารับพี่เนย
งั้นเดี๋ยวพี่รอเอาของพี่ไปเก็บของคืนของ
เฮ้ยแต่หลังเที่ยงคืนไม่เคยขาดเลยนะตำรวจอ่ะพี่สิบห้าบวกตลอดเลย
เอเอเวสได้ยังถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ดำ
ทำงานกันได้ยันตีสามตีสี่เลยอ่ะ
ครบแล้วเพื่อนครบแล้ว
นี่เดี๋ยว
เอ้ยไอ้หนุ่มมาอันนี้ นั่นเอามา
แต่หมอเหมือนหมอจะน้อย
กินนะพี่
เอ้ยเดี๋ยวนี่หว่า
แล้วกูต้องไปไหมหรือไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
มาแล้ว
มึงอยู่ตีมึงเลย
กูไม่มีตี้
ไอ้หนุ่มมันก็เป็นอะไร
จีผมนะจีผม
เชื่อไว้อายุ
นั่นเหลืองน้องนั่นเหลือง
หนึ่งพี่จะล้างเน่าหนึ่ง
มันดูไงเน่าไม่เน่าวะ มันดูเน่าบุญดูยังไงเน่าไม่เน่าวะเพื่อนกูดูใน ซี เอฟ เอ็กซ์ status เนี่ย
ไอ้เมื่อกี้ไอ้นี่มันพูดกันพวกไอ้จาพวกไอ้เวทมันพูดกันเมื่อกี้นี่กูได้เดินมาบอกมัน
มันดูไงวะคนดู พี่ดำไม่ stream เหรอครับพี่ดำไม่ stream เหรอครับเดี๋ยวแกก็ขึ้นครับ ตอนนั้นแกคุยธุระกันอยู่ข้างนอก
พี่กดได้ละพี่ดำ
ดารานี่เราไปร้านเลยปะ
จบยังอ่ะ
มันได้ห้าหกกับมือสอง
จบไฟแรกอ่ะ มันมันมีมันมีต่อยกสองอ่ะ
โอเค
รอรอไอ้ปื้ดหน่อยก็ได้เราให้มาไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวจากร้านนู้นอ่ะมันก็จะมาหาเราแทนก็จะวนต่อ
เฮ้ยมันจะมีร้านว่างสองร้านนะหมุนหอยกับเอสเขียวนะ
พี่ดำเซตให้ใหม่มันไม่ต้อง restream หรอครับ
เต็มเลย
เอ่อคนดูกระตุกไหมอ่ะ
ดูดิ
อะไรนะเพื่อน
ตำรวจป่วย
มันก็ต้องมีช่วง
อย่างนี้แหละ
พักผ่อน
เอออย่างนี้แหละชิลชิลชิลเพื่อนชิล
เอาก็ถึงไงพี่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อังกฤษครับพี่อังกฤษ
พี่
ก็ได้แล้ว
มาแล้ว
ไปพี่ดำมาพี่
เชี่ยผบไม่ทำงานทำการวะ
รอไอ้มาวินเดี๋ยวรอมาวินเข้า
เอาสรุปเข้าได้แล้วเหรอ
ไปร้านกิจพี่ร้านกิจ
ร้านกิจ เดี๋ยวเสร็จนี่ปุ๊บถ้า FiveM หายเน่าพี่จะไปคุยกับไอ้ไอ้เฉินเรื่องคิดแคท
โอเค
จะได้เคลียร์ส่วนไอจูนี่ยังไงดี รอมันแล้วเมื่อไหร่มันจะมา
นั่นเดเห็นว่าน้องมันแจ้งไว้ประมาณสามทุ่มแล้วพี่
ก็เดี๋ยวบอกมันว่าเออบอกมันไว้แล้วก็เดี๋ยวบอกมันว่า จบชิงบ้านเสร็จเดี๋ยวค่อยเอาแคทเข้าสล็อต
กดเลยกดเลย
เล่นเลยก่อนเล่นเลย
พี่ดำหาคนแทนใครอะพี่
ไอจู
อ้าว
พี่เอาจูออกแก๊งแล้วก็ออกอีสปอร์ตด้วย
ถามเออถามได้ไหมพี่
จริงๆแล้วคือใช้คำว่า พี่ให้โอกาสมันพูดแล้วแล้วกัน จริงๆพี่ไม่ได้คุยกับมันส่วนตัวหรอกคือ ให้ก๊อตเป็นคนคุย
เรื่องในเมืองเหรอพี่หรือว่าอะไร
เรื่องในเมืองด้วยเรื่องนอกด้วยแล้วพี่ว่ามัน มันอาจจะต้องมันอาจ
ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดไหม
เออใช่แล้วคือมันมีเรื่องลึกไปกว่านั้น ที่ที่พี่เอาข้อมูลกันมา แล้วคือพี่มีมันก็อารมณ์เหมือนพี่มีหลักฐานกันหมดอะแต่มันยังเลือกที่จะแบบ
ผมซับปีที่ห้าครับฟาร์มซ่าผมครับอยู่ด้วยกันนานครับ
แก้ไขยังจะเสือกแถแล้วโกหกอีกเพราะฉะนั้นมึงก็ไปปรับทัศนคติซะแล้วค่อยว่ากันใหม่อันนั้นอยู่ในวงโคจรเรานี่แหละ
คือพี่ไม่ได้เอามันหายไป
มาละ
ถูกต้อง
เฮ้ยผมอยากลงดี
อ้าวไม่ได้ฟังเมื่อกี้
สองนาทีครึ่งนะ
ถามใหม่ดิ
ไม่มัน
ถามไม่ดีที่อะไรถามไม่ดีอะไรมึง
<laughs> เพิ่งมาผม
ไม่ก็เรื่องเรื่องนั้นแหละเพื่อนที่เราคุยกันในกลุ่ม
อะ อ๋อโอเค
เออ
งั้นก็รู้เรื่อง
มันเหมือนมันจะมีมากกว่านั้นเนี่ยที่เราไม่รู้
มีมากกว่านั้นอยู่แล้วเพื่อน
เออแต่เราไม่
ดิวมึงกลัวคนเขาไม่รู้หรอมึงรักเมียตั้งชื่อทวิตเงี้ย
ใช่พี่
โอ้
เดี๋ยว
พี่รู้ไหมว่าตี้พวกผมตั้งชื่อทวิตกันว่าอะไร
อะไร
I have นี่
V V S N I have นี้นี้พี่รู้ไหมตี้นี้จะไม่ไม่คงอยู่ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์
ทำไมอ่ะ
นี่นี่คือให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่าง
เอาก่อกับเพน
ไม่ก็คือตี้ผมใช่ไหมห้าคนอ่ะช่วยกันงัดขึ้นปืนก็คือเกาะกับเพนคือ
ให้หมด
คือผมออกให้ครีมผมก็ออกให้คือพวกมันมาแค่ตัว
ใช่
อ๋อ
ฝีมือล้วน
แบกเจ็ดโแตกสังขารมาเหรอ
ครับผมแหกขี้ตาตื่นมางัดกันอ่ะทุกวันอ่ะ
แต่ช่วงนี้ไม่ได้งัดเพราะว่าพัก
ไอ้ ไอ้หลงไอ้หลง
ค่อยกลับมางัดตอนหลังตีเนาะ
เดี๋ยวกดร้านกูก่อน
ไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง
เข้าไปอ่ะให้เขาเอาเอดีให้มึงอ่ะหลง
เฮ้ยแต่ก่อนพี่ไปคุยอ่ะพี่ตีปืนก่อนนะพี่
เดี๋ยวอีกนาน
พี่พี่ดำบวกสามเลยนะพี่
ยัง
มาว่ะ
เหี้ย
สาม
ทำไมอ่ะทำไมบวก
หนึ่งอยู่เลย
เฮ้ยลืมต้องรับแร่พี่พี่ดำช่วยรับแร่หน่อยพี่แร่ฟ้าแร่แดงพันหนึ่ง
แต่เดี๋ยวพี่ไปเอาให้มา อืม บอกเขาเจอบอกเขาน้ำมันหนึ่งหนึ่งสี่แปดหกก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังไม่มียังไม่มียังไม่มีพี่ยังไม่มีลูกค้าพี่
รอเลเวลล่าง อ๋อ
ดูคุณเลิฟดิ
หมายถึงว่าสิ่งที่เราขาดน่าจะเป็นแร่ฟ้าแร่แดง ใบบงใบเบมีหมดละ
พี่เดี๋ยวผม
ข้างบนมีใครอยู่ไหมครับ
พี่เบอร์อะไรนะพี่ก๊อต
พี่ก๊อตรอขึ้นเหรอพี่ปืน
ไม่ใช่ครับ จะบวกสามให้พี่ดำก่อน
เบอร์เบอร์พี่เบอร์
ใส่เบอร์พี่ดำเลยหนึ่งหนึ่งสี่แปดหก
เชี่ยเร็วร้ายมันทำอย่างนี้เลยเหรอวะ
รับคนเข้าแก๊งอุ้ยมันมีอะไรด้วยมั้ยเนี่ยอ๋อมี Dara city
เอ้ยมึงลองทักไปถามไอ้แฟชั่นนี้มันเท่าไหร่อ่ะพี่จ๊ะ
ถามพี่
ห้าแสน
โทรศัพท์ไม่มีเหรอ
ห้าแสนเลยเหรอ
ห้าแสน
ไว้ก่อนนะ
เบอร์พี่ดำเบอร์อะไรวะหนึ่งหนึ่งสี่แปดหก
ครับช่วยกันโพสต์ทำมาหากินครับเด็ก
ตีลา
ดีลาดีลาดีลาพี่จะไปนี่วันไหนอะไอเจ็ตสกีอะเจ็ตสกีอะ
น่าจะเร็วๆนี้แหละ อีกไม่กี่วันนี้แหละ เดี๋ยวหาวันก่อน
น้ำตาลขอทีน้ำตาล อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ว่างเว้ย
เพราะเรือหางยาวลงไปเล่นได้ป่ะพี่ในในหนองอะ
โอ้ย
ว่างเว้ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีเรียนเว้ย
ๆไม่คือไปไหนนะ
เจ็ดกี
วันไหน
ไม่รู้เนี่ยกูพูดกูพูดไปก่อน
ทุกเสาร์อาทิตย์นี้
คือรู้สึกเราห่างเหินกันจัดเลย
ไปสรุปเลิกกันคือแหวนมันไม่ได้คืนเหรอ
ได้คืน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งจะเลิกกูแล้วไปแต่งกับไอ้ผู้หญิงคนนั้นเลย
ไอ้เหี้ยตินกูพูดจริงนะมึงอย่าหาทำเลยไอ้เหี้ยมึงแบบมึงเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยจริงไหมมึง
มึงน้อยใจ
เออเปลี่ยนผู้หญิงบ่อย
โคตรเปลืองอ่ะถ้ามึงจะแบบมึงจะทำอย่างเงี้ย
มันเปลือง
มึงไม่แต่งคนในแก๊งวะพี่อะง่ายสุด
ทำไร นี่ไงคนในแก๊ง
ออนคอนพร้อมกัน
นี่
ผมรับเฟรมพี่
มึงดูกูนี่ดูกูเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนมนี่
ผมทำให้เขาทำเฟรมไงเขาจะได้เตรียมอาวุธด้วย
ไม่แล้วไอ้เหี้ยนมก็ไปแต่งกับคนอื่นแล้วไม่ใช่เหรอ
เหมือนเหมือนอวดยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อันนี้ไงพี่
เหรอ
ผมแต่งไก่นมใช่ปะแล้วน้องมันบอกว่าพี่เวทกะกดรับของให้ผมหน่อย ผมเลยไปกด ไอ้นมบอกว่ามันมีอะไรขึ้นไม่รู้พี่ให้กดยืนยัน
ทำอะไรอยู่วะ
ว่าเป็นยืนยันรับรางวัลมั้ง
เลิกเลย
เรียบร้อยเอ็น
เล่นอยู่บ้านเล่นยังหรือยังไม่ได้เล่น
แต่งกันได้วันเดียวไอ้เหี้ยเลิกกันแล้ว
จะมา
น่าจะมีวันครบรอบด้วยนะแหวน
หน่อยคิดถึง
ไอ้เหี้ยหมายไก่ชอนมันร้องบอกว่าตี้ชนเยอะเกินของหมดแล้วพี่
เขาเล่นกับผมมาโคตรเปลืองอะ
โดนมั้งปะ
เจอเพนเนี่ย
เจอร้านนี้เลย
โดนไปร้าน
มันจะมีใครไหวกับเราพี่ peak time อ่ะผมแจกของให้เด็กแบบแม็ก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 อ่ะพี่พี่ว่าไงอะ ไปหลังเที่ยงคืนไม่ไหวป่ะพี่ red dot มันเยอะเกิน